ตักเป็นคู่ครับของ ฮิตาชิกับ แคท3120ครับ120ทั้งคู่นะครับ การขุดบ่อ เก็บกักน้ำนะครับ ตอนนี้รถติดคิวเยอะครับ ติดอยู่ 7-8 คันนะครับแต่ว่ามันตักไม่ทันและเก็บงานแล้วครับวันนี้ งานน่าจะจบวันนี้นะครับ195กับ175นะครับกำลังตักคู่กัน อยู่ที่บ่อบ้านขามครับ แมคโครอยู่ข้างบนนะครับ รถดำอยู่ชั้นล่างนะครับแบบนี้ตักง่ายครับ งาน ขุดบ่อก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเสร็จจากงานนี้ก็จะไปต่อที่บ้านดอนไม้งามครับ เหลืออีก2บ่อครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่ได้ลงครับ กำลังสูบน้ำอยู่นะครับ ก็ต้องรอ สักพักหนึ่งนะครับจนจะได้วิ่งอีกรอสัก 4-5 วันนะครับกำลังตอนนี้ก็ทยอยดูดน้ำทั้ง2บ่อนะครับ ก็พบกันที่ดอนไม้งามนะครับ บ่อต่อไปครับ บ่อนี้ขุดง่ายครับเลนไม่มีครับแต่บ่อดอนไม้งามเพิ่งจะสูบน้ำออกเลนเยอะครับ น่าจะขุดทำยากนะครับบ่อนั้น